เรื่องสอนกัมาไอยนะครับบางสิ่งบางอย่างต้องให้เขาทําเองเขาเป็นศิล,ลปินเขามีคนรักเยอะก็ยอย่าไปเปลี่ยนพฤติกรรมเขาด้วยการคําพูดสปอยเขาต้องให้เขาเรียนรู้จับบ่ายฝึกฝนไม่ใช่น่ารักอย่างเดียวจะทำอะไรไม่เป็นเลย เห็นอก,กินบ่าเป็นเลยอืมไงแม่เขาสียเอาตัวรอดแบบใดกินยากยู่ยากอันนี้กับบกินอันนั้นกันบบกินเรื่องมากนะแต่งานของงอ้างนอกเจอกผ่ามีนกินมาหายกินบ่ไดดต้องอันนี้เท่านั้นต้องอันนั้นเท่านี้ใส่ชีวิตลําบากครับใส่ชีวิตลําบากเราก็จะเป็นศิลปินที่เรื่องมากเรื่องเยอะอันใดกั บ่อยากอะไรกับไ่เอาอะไรกันาก่ายอันนี้กันนั่นกันนี่นะครับหนูก็อยากให้ลูกหนกเป็นแบบนั้นบม่อยากให้ลูกให้ลางจะของเป็นนิสัยแบบนั้นเราอยากให้เขาอยู่เป็นคนอยู่ง่ายกินง่ายนอนกลางดินกินกลางทรายยู่แบบใดก็ยู่ใดง่ายๆเข้ากับคนได้ง่ายๆนะครับ